อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ในการฝึกอ่านสะกดนะครับตัวอักษรในภาษาอาหรับนะครับเมื่อเราเทียบกับสระฟัตฮะห์เมื่อเจอกับอักษรทั้ง4อักษรนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้เหมาะสำหรับพี่น้องที่ยังอ่านอัลกุรอานไม่ได้นะครับแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่จะนำไปสอนกับนักเรียนนักศึกษานะครับที่ต้องการที่จะเรียนรู้อัลกุรอานโดยเฉพาะลูกหลานเยาวชนของเรานะครับนะครับสระฟัตฮะห์เมื่อสระฟัตฮะห์พบกับอักษร4ตัวนี้จะกลายเป็นสระอะแต่จะสระอะแบบไหนจะสระอะด้วยกับเสียงอะไรเรามาฟังดูนะครับถ้าเป็นฮัมซะห์ต้องสระอะอย่างเช่นฮัมซะห์ฟัตฮะห์นะครับถ้าเป็นสระอะอานะครับตะฮัมซะห์ ฮัมซะห์ฮัมซะห์อะอะอันนี้สระอะนะครับมันไม่ใช่สระอะตรงๆแต่ถ้าเป็นตัวฮาเล็กสระอะ ถ้าเป็นตัวอินสระอะถ้าเป็นตัวฮาใหญ่สระอะ ประมาณนี้นะครับวิธีการออกเสียงในแต่ละคือเราเทียบสระอะเนี่ยเพื่อให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่จะออกเสียงเป็นสระอะโดยตรงนั้นไม่ใช่นะครับเรามาดูคำแรกเลยนะครับเรามาดูคำแรกตรงนี้นะครับตัวอีนนะครับเนี่ยด้วยกับตัวอีนนะครับยา อีนยาไอไอนะครับตัวอีนอันไอ ยาไอนะครับยานะครับเราเรียกชื่ออักษรช้าช้าชัดๆนะครับยาไอยา ตัวยาก็เท่ากับยอถ้าหากว่าเราจะเทียบตัวอักษรนะครับยาเท่ากับยอเราก็บอกเด็กๆนักเรียนเอาไว้ยาเท่ากับยอนะครับยอ นะครับแล้วก็ตัวอีนนะครับเมื่อมันโดนสะกดเนี่ยเมื่อฟาราไปสะกดเราก็ใส่สระอะเอาไว้เลยยาไอไอยาเนี่ยเราเทียบให้เห็นนะครับวันนี้เอาแค่เอานะครับตัวอีนตัวอะไรมีตัวอีนตัวฮาเล็กมีครบเลยนะครับทั้งสี่อักษรเดี๋ยวจะให้ฝึกออกเสียงยาไอยา ซอดซีตัวครับนะมี มู นูนยานี ยาซีมูนี ยาซีมูนีไปนะครับวาววะ วาวฮาวะฮานี่เราก็จะเอาคำนี้นะครับก็คือสระอะใช่ไหมครับสระสระ อะสระอะนะครับสระอะด้วยกับตัวฮาเล็กก็คือวะ สระอะสระอะไม่ใช่สระสระอะ เราก็จะต้องออกเสียงเราก็บอกนักเรียนว่าเมื่อฟัตฮะไปสะกดกับฮาเล็กมันจะกลายเป็นสระอะฝึกออกเสียงไปด้วยสระอะนะครับวาวฮาวะ ยายี นูนอลีฟนา วะวะ ยีนาวะวะยีนาเดี๋ยวถ้าเราจะบอกว่ามีตัวอักษรอะไรบ้างเราก็จะกำกับไว้ด้านล่างมีวาววาวฮาเล็กตัวยะตัวนูแล้วก็ตัวอาลิฟเนี่ยเรากำกับเอาไว้ต่อไปนะครับ มาดูคำที่3นะครับก็คือตัวดานนะครับตัวดานเท่ากับดอใช่ไหมครับเราก็บอกนักเรียนเอาไว้ไปสะกดกับตัวอีนตัวอีนก็เท่ากับสระอะเราก็ออกเสียงให้ฟังสระอะมันไม่ใช่สระอะโดยตรงแต่เราเขียนเพื่อให้เด็กอ่านได้แต่วิธีการออกเสียงให้เด็กอ่านถูกเราคนเป็นครูจะต้องออกเสียงให้ฟังสระอะดะ ดานอีนเราเรียกชื่ออักษรช้าๆชัดๆเพื่อให้นักเรียนฝึก ออกเสียงมักรอดตัวอักษรด้วยดานไอไอดะ ดะ วาวะ ตาตู กาฟกู มีมอลีฟมา ดะวะตุกุมา ดะวะตุกุมาสระอะนะครับนะครับเราไม่ใช่ว่าสระอะสระอะแต่ว่าคือที่ผมบอกว่าเป็นสระเนี่ยคือเพื่อให้มันใกล้เคียงกับภาษาไทยเพราะในภาษาไทยมันไม่มีสระอะหรือว่าสระอะหรือว่านะครับเนี่ย ฮัมซะฮา อะนี่สระอะสระอะนะครับอะ ยายายาย นูนา ฮาอลิฟฮา อะ ยายนาฮาแต่เราจะให้เด็กนักเรียนฝึกออกเสียงนะครับเราออกเสียงช้าๆชัดๆอะ ฮาลิกลำคอส่วนกลางไม่ลงแห่งอะ ยายนาฮา พอมาคำนี้ วะวะเรียกชื่ออักษรช้าๆชัดๆลามอลีฟลา เราก็อธิบายไปตรงนี้ยาวได้3แบบนะลูกว่ากันไปฮัมซะอีนอะสระอะเห็นไหมสระอะเดี๋ยวนะนี่คือที่ผมมาร์กสีเหลืองเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยเราเรียนในเรื่องของสระอะหรือว่าสระอะ หรือว่านะครับฮัมซะก็ สระอะสระอะลงไปลำคอส่วนลึกนะครับ ฮัมซะอีนอะเนี่ยลามลามีมู วะลา อะลามุ ชินนะครับชินฮัมซะชะนะครับชีนฮัมซะชะฮัมซะลงไปลำคอส่วนลึกนะครับชินนะครับ ชีนฮัมซะชะนะครับลงไปลำคอส่วนลึกเลยตัวชีนนะครับนะ นูนนี่สั้นๆนะครับฮามีมฮิม นะครับเอาให้เด็กที่เข้าใจง่ายเรียกง่ายฟังง่ายนะครับชะ ชะนีฮิม ยาซีนยัส ตาฮัมซะ ตาฮัมซะ ตะฮัมซะลงไปลำคอส่วนลึกรานซี นูนู กาฟกะ ยัสตะซินุกะ ฮัมซะฮาอะ ใหญ่ลงบนลำคอส่วนลึกไหมอะสระอะสระอะสระอะ ลามลีฮาอะลีฟฮา อะลีฮาEP นี้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะครับจะเป็นสระอะไรนะครับเจอกับสระฟาราเจอกับอักษรใดได้เป็นสระอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามได้นะครับรอติดตามในคลิปต่อไป EP ต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ก็นะครับอย่าลืมก็สนับสนุนนะครับการงานอัลกุรอานด้วยการสนับสนุนคลิปสั้นแบบนี้ด้วยการสั่งเนื้อสวรรค์ดาหน้าบายครูดีนไก่ฝอยครูดีนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากให้นักเรียน